ครับ สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวนะครับ ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบสอง มีนาคมนะครับ ดูภาพรวมของประเทศนิดนึงนะครับ ที่ผ่านมาในช่วงนี้ก็อยู่ที่ตัวเลข สอง หลักนะครับ ก็คือ เอ่อใน เมื่อวานนี้ก็มีผู้ป่วยรายใหม่อยู่ ห้าสิบแปด รายด้วยกันนะครับ ก็อยู่ยังในสโคปจังหวัดที่ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ ก็ที่สมุทรสาคร สิบสอง รายที่กทมก็มีอยู่ สอง รายนะครับ แห่งละหนึ่งรายก็มีประจวบคีรีขันธ์นนทบุรีแล้วก็ราชบุรีนะครับ แล้วก็ในส่วนของการตรวจในเชิงรุกก็เป็นที่กทมเนี่ย มากหน่อยนะครับที่ สิบ ราย อีกส่วนหนึ่งก็ที่สมุทรสาครอีก ยี่สิบหก รายนะครับ ในส่วนที่เดินทางมาจากต่างประเทศแล้วก็มีการกักตัวอยู่ สิบสี่ วันนะครับ ก็ มีอยู่ ห้า รายด้วยกันนะครับ ก็รวมแล้วทั้งหมดก็ ห้าสิบแปด รายนะครับ ส่วนของ ศาลปกครองของเรานะครับ ทางน้องแอนก็เป็นข่าวดีนะครับ ก็คือว่าหลังจากที่ได้รับการรับรองจากโรงพยาบาลที่รักษาตัวแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็มาอยู่ในการเฝ้าระวังตามหลักเกณฑ์ของกทมคือเขตหลักสี่นะครับ อันนี้ก็ผ่านแล้วเหมือนกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือว่าเพื่อความไม่ประมาทนะครับ ในส่วนของศาลปกครองของเรา เราก็มีมาตรการให้ work from home อยู่ แล้วก็ให้มีการตรวจครั้งที่สาม เอ่อ เพิ่งตรวจไปเมื่อวันที่ เก้า มีนาคมนะครับ เอ่อ มีผลออกมาแล้วก็ไม่พบ เชื้อใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็คือน้องแอนก็ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มาปฏิบัติงานที่ศาลปกครองได้ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ เอ่อ ในส่วนภาพรวมของเราก็ปรากฏว่าที่เรามีการเฝ้าระวังกักตัวกันมานะครับ ก็สะสมทั้งหมด สองร้อยเจ็ด คนด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ทั้งหมด พ้นระยะการกักตัวทั้งหมดแล้วนะครับ ที่มีติดเชื้อน้องแอนก็ปลอดภัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มต่างๆเหล่านี้นะครับ พวกเราปลอดภัยเรียบร้อยหมดทุกคนนะครับ ครับ แล้วก็มีเรื่องสำคัญอีกเรื่องที่พี่อยากจะสื่อสารกับพวกเรานะครับ เพราะว่า เอ่อ เมื่อวานก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมที่ผ่านมานะครับ พี่ได้มีโอกาสไปร่วมพิธีเปิดในเรื่องของการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อผลักดันแล้วก็บูรณาการ ในการติดตามแล้วก็การยกระดับคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตนะครับ ซึ่ง ก็ใช้ชื่อตัวย่อว่า ซี พี ไอ นะครับ ซึ่งเป็นการดำเนินงานในภาพรวมของประเทศไทยนะครับ ซึ่ง ในส่วนตรงนี้เองเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติเนี่ยนะครับกำหนดให้ประเทศไทยเนี่ยจะต้องมีค่า คะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตเนี่ย ให้ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คะแนนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็คือเป้าหมายในปี หกห้า นะครับ ซึ่งคะแนนดัชนีการรับรู้การทุจริตของประเทศไทยในปีที่ผ่านมาเนี่ยของเราเนี่ยได้เพียง สามสิบหก คะแนนเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ถ้าจัดลำดับ ของโลกแล้วเนี่ยเราอยู่ในลำดับที่ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ หรือว่าถ้าในของอาเซียนก็ยังอยู่ในอันดับที่ห้านะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับ ทุกหน่วยงานเราต้องร่วมกันผลักดันการยกระดับคะแนน ซี พี ไอ เนี่ยเพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายนะครับ แล้วก็มันจะเป็นตัวชี้วัดถึงความโปร่งใสของประเทศนะครับ ซึ่งในส่วนนี้มันก็จะส่งผลต่อความเชื่อมั่นของนักลงทุนทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศด้วยนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องมาร่วมมือกันนะครับ โดยเฉพาะหน่วยงานของเราศาลปกครองนะครับ ซึ่งตัวชี้วัดของในส่วนสิ่งที่สำนักงานศาลปกครองที่เรา เข้าร่วมประเมินอยู่นะครับ ก็คือในเรื่องของตัวค่าคะแนนของ ไอ ที เอ นะครับ ก็คือว่า ในปี หกสาม เนี่ย เราอยู่ใน ระดับ A นะครับ ก็อยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดหก คะแนนนะครับ ซึ่ง ใน สถานะของหน่วยงานของเราก็อยู่ในลำดับที่ สองร้อยสิบหก นะครับ จากหน่วยงานทั่วประเทศ ซึ่งมีอยู่ด้วยกัน แปดพันสามร้อยสาม หน่วยงานนะครับ เพราะฉะนั้นในปี หกสี่ เนี่ยนะครับพี่ตั้งเป้าหมายว่าเราจะต้องช่วยกันผลักดันในเรื่องของดัชนีชี้วัดในเรื่องของ ความโปร่งใสต่างๆเหล่านี้นะครับ เอาให้ได้ถึงระดับ เอ เอ เลยนะครับ เพราะว่าระดับ เอ เอ เนี่ยจะต้อง เก้าสิบห้า คะแนนขึ้นไปนะครับ เพราะว่าพวกนี้มันจะส่งผลถึงค่า ซี พี ไอ ที่พี่พูดไปเมื่อกี้ในภาพรวมของประเทศ เพราะว่าในเรื่องของ ไอ ที เอ เนี่ยนะครับ เป็นดัชนีในเรื่องของความโปร่งใสเนี่ยภาพรวมของประเทศเนี่ยเราเฉลี่ยแค่ หกสิบเจ็ดจุดเก้า เองนะครับ ผ่านการประเมินเนี่ยมันจะต้องผ่าน แปดสิบห้า คะแนนนะครับ เพราะนั้นเฉลี่ย หกสิบเจ็ดจุดเก้า เนี่ยก็คือต่ำกว่าค่าที่จะต้องผ่านการประเมินไปมากอยู่เหมือนกัน แล้วก็หน่วยงานที่ผ่านการประเมินคือ แปดสิบห้า คะแนนเนี่ยซึ่งมีสำนักงานศาลปกครองอยู่ด้วยเนี่ยนะครับ ก็คิดเป็นแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ เพราะว่าหน่วยงานที่ผ่านเนี่ย รวมถึงพวกเราด้วยเนี่ยนะครับมีเพียง หนึ่งพันเก้าสิบห้า หน่วยงานจาก แปดพันสามร้อยสาม หน่วยงาน ก็คือแค่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง มันก็เลยส่งผลต่อค่า ซี พี ไอ ซึ่งเป็นภาพรวมของประเทศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นในส่วนของศาลปกครองของเราสำนักงานศาลปกครองของเราเนี่ยก็ทำมาดีละ เดินหน้ามาดีละ อยู่ในระดับ A ละ แต่ว่าพวกเรานะครับ ตั้งใจนะครับ แล้วก็ช่วยกันนะครับ ที่จะทำให้ได้ในระดับ เอ เอ ให้ได้นะครับ เพราะว่าสิ่งสำคัญนะครับที่มันจะเป็นตัวชี้วัดก็คือว่าการรับรู้ข้อมูลและก็การสื่อสารภายในองค์กรเนี่ยสำคัญมากเลยนะครับ มันจะเป็นตัวชี้วัดอย่างดี เพราะว่า เอ่อเราจะต้องรู้ทั้งภาพรวมขององค์กร แล้วก็หน่วยงานต่างๆใน ส่วนราชการของเราด้วยนะครับเพราะฉะนั้นรายการนี้ เก้าหนึ่งเก้า ก้าวผ่านโควิด ร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยแล้วก็ในโครงการร่วมคิดทุกหน่วยงานสื่อสารเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยพี่ก็จะไปพบกับน้องๆทุกหน่วยงานนะครับจริงวันนี้ เเดี๋ยวเราจะไปพบกับการบริหารจัดการการทำงานในช่วงโควิดของ สำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์แต่ว่า วันนี้นะครับที่อยู่ที่สำนักงานศาลปกครองเพชรบุรีนะครับว่าเพราะนั้นพวกเราก็ต้องคอยติดตามนะครับเพราะว่าในรายการนี้จะทำให้พวกเรารู้ภาพรวมขององค์กรของเราแล้วก็ทำให้รู้งานของทุกหน่วยงานในองค์กรของเรานะครับซึ่งเนี่ยมันจะส่งผลในเรื่องของการประเมินในเรื่องของความโปร่งใสและต่างๆอีกมากมายเลยนะครับนั้นวันนี้เดี๋ยวเราไปพบกับการบริหารจัดการการทำงานของสำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์ได้เลยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชลิกาพุ่มแจ้ง ในนามตัวแทนของสำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์นะคะ ขอนำเสนอ แปด มาตรการในการทำงานภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า งานได้ผลคนปลอดภัยใส่ใจประชาชน เชิญรับชมได้เลยนะคะ มาตรการที่หนึ่ง มีการตรวจวัดอุณหภูมิ สวมหน้ากากอนามัย สำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์เราจัดให้มีการตรวจวัดอุณหภูมิของผู้มาติดต่อตั้งแต่จุดป้ายทางเข้าบริเวณหน้าศาล โดยมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยทำการตรวจวัดอุณหภูมิ ตรวจสอบและกำชับให้ประชาชนผู้มาติดต่อสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง แต่ถ้าประชาชนท่านใดไม่ได้นำมา เราจะมีการบริการแจกให้ก่อนเข้ารับบริการ สอง รักษาระยะห่าง เมื่อประชาชนเข้ามาบริเวณภายในอาคาร จะมีจุดทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ พร้อมทั้งจัดที่นั่งให้กับประชาชนโดยเว้นระยะห่าง การยื่นคำฟ้อง ถึงแม้ว่าประชาชนสามารถยื่นต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ของศาลปกครองได้ ทางไปรษณีย์ลงทะเบียน ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ โทรสารก็ตาม แต่เมื่อคู่กรณีมาขอรับคำปรึกษาแนะนำ หรือยื่นคำฟ้องต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ พนักงานเจ้าหน้าที่ของศาลจะแนะนำวิธีการยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือทางไปรษณีย์ลงทะเบียนให้กับประชาชนเพิ่มเติม พร้อมทั้งแจกเจลแอลกอฮอล์และเอกสารประชาสัมพันธ์การยื่นฟ้องทางอิเล็กทรอนิกส์ให้กับประชาชนได้รับทราบ และสมัครเข้าใช้บริการ ในการให้คำปรึกษาแนะนำ ห้องให้คำปรึกษาแนะนำของเราจะงดเปิดเครื่องปรับอากาศ เพื่อให้อากาศมีการถ่ายเท และเว้นระยะห่างระหว่างพนักงานคดีปกครองผู้ให้คำปรึกษาแนะนำกับผู้มาขอรับคำปรึกษา ก่อนเข้าห้องพิจารณาคดี เรามีการตรวจสอบความเรียบร้อย พร้อมทั้งให้เว้นระยะห่างตลอดระยะเวลาการรับบริการภายในบริเวณศาล สาม ทำความสะอาดอุปกรณ์ทุกครั้งหลังจากประชาชนเข้ารับบริการ เจ้าหน้าที่รักษาความสะอาดจะทำความสะอาดอุปกรณ์เครื่องใช้สำนักงานทุกครั้ง หลังจากให้บริการประชาชนเสร็จแล้ว สี่ พ่นฆ่าเชื้อภายในอาคารสถานที่ สำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์ได้ประสานขอความร่วมมือกับสำนักการสาธารณสุขเทศบาลนครสวรรค์ เพื่อนำเจ้าหน้าที่มาให้ความรู้และฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อโควิด สิบเก้า ภายในอาคาร ห้า ความปลอดภัยของบุคลากร เนื่องจากจังหวัดนครสวรรค์มีการแพร่ระบาดของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า น้อยมาก ซึ่งในปัจจุบันไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม ศาลปกครองนครสวรรค์เราจึงเปิดให้บริการทุกวันทำการตามปกติ อีกทั้งในช่วงพักเที่ยงเรายังคงเปิดให้บริการกับประชาชน ตามโครงการเที่ยงธรรมของศาลปกครองนครสวรรค์เรา แต่ถึงแม้ว่าเราจะเปิดให้บริการตามปกติก็ตาม เรายังคงให้ความสำคัญกับการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ไว้อย่างเคร่งครัด กล่าวคือในการปฏิบัติตนของบุคลากรภายในสำนักงาน เราเน้นให้บุคลากรนั่งเว้นระยะห่าง พร้อมทั้งกำชับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาขณะปฏิบัติหน้าที่ จัดให้มีเจลแอลกอฮอล์ไว้ตามจุดต่างๆของสำนักงาน ทั้งกลุ่มช่วยงานตุลาการ กลุ่มสนับสนุนงานคดีและบังคับคดีปกครอง กลุ่มอำนวยการคดี และกลุ่มบริหารงานทั่วไป เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทุกท่านใช้เจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ และระหว่างปฏิบัติหน้าที่ในสำนักงาน พร้อมทั้งแจกเจลแอลกอฮอล์แบบพกพาให้กับบุคลากรทุกท่าน เพื่อป้องกันไว้ทุกสถานการณ์ หก นำระบบ ไอ ที เข้ามาใช้ในการประสานงาน การติดต่อประสานงานระหว่างบุคลากรภายในของศาล เราได้นำแอปพลิเคชัน ไลน์ มาใช้ในการติดต่อประสานงาน โดยตั้งเป็นกลุ่มไลน์บุคลากรทั้งหมดของศาลปกครองนครสวรรค์ และไลน์กลุ่มงานย่อยแต่ละกลุ่มงาน เพื่อติดต่อประสานงานเว้นระยะห่างระหว่างบุคลากรภายในของเรา เจ็ด มาตรการป้องกันในกรณีที่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในเขตพื้นที่ของศาลปกครองนครสวรรค์ กรณีที่มีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้น สำนักงานศาลปกครองนครสวรรค์ของเราวางแผนรองรับไว้ โดยจัดทำแผน Work from Home ด้วยการนำระบบ ไอ ที เข้ามาใช้ในการปฏิบัติงาน และสำหรับผู้มาปฏิบัติงาน เราจะจัดให้มีการปฏิบัติงานแบบเหลื่อมเวลา เข้าปฏิบัติงานได้ตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที โดยให้มีระยะเวลาการปฏิบัติงานไม่ต่ำกว่า แปด ชั่วโมง พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์ของศูนย์โควิด สิบเก้า โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ เพื่อสะดวกเมื่อต้องการติดต่อขอใช้บริการ ในกรณีฉุกเฉินต้องส่งตัวเจ้าหน้าที่หรือประชาชนเข้ารับการตรวจรักษา เมื่อพบกรณีที่ต้องสงสัยว่าน่าจะเป็นผู้ติดเชื้อหรือมีอาการ แปด อำนวยความสะดวกให้กับประชาชน นอกจากเรามีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า ให้กับบุคลากรภายใน และประชาชนผู้มาติดต่อขอรับบริการแล้ว เรายังเน้นการให้บริการแบบใส่ใจกับประชาชนด้วย เช่น การปรับภูมิทัศน์ให้ดูสวยงาม มีซุ้มกาละเวก โต๊ะหินอ่อน ให้กับประชาชนได้พักผ่อนหย่อนใจ จัดที่จอดรถให้กับประชาชนอยู่ภายในบริเวณอาคารเช่นเดียวกับรถของบุคลากรภายในของศาล พร้อมทั้งจัดให้มีน้ำดื่ม ชา กาแฟ มุมอ่านหนังสือ เปิดทีวีประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับคดีปกครอง ให้กับประชาชนได้รับชม ในการให้บริการกับประชาชนผู้มาติดต่อทุกครั้ง บุคลากรของเราจะเน้นความใส่ใจให้กับประชาชนตลอดระยะเวลาการเข้ามารับบริการ เพื่อให้ประชาชนผู้มาติดต่อมีความพึงพอใจ ได้รับความสุขและความประทับใจหลังจากได้รับบริการจากเรา ด้วยความห่วงใยจากพวกเรา ขอความร่วมมือให้ประชาชนผู้มาติดต่อขอรับบริการ สวมใส่หน้ากากอนามัยก่อนเข้ารับบริการทุกครั้ง พวกเราชาวศาลปกครองนครสวรรค์ ยินดีให้บริการนะคะ สวัสดีค่ะ
เพราะชีวิตนั้นมีเพื่อเรียนรู้ อาจจะพบ สุขและทุกข์ปนกันไปไม่ว่าใครคงไม่ต่างกัน ก็เหมือนทุกครั้งที่เราเคยหกล้ม เพื่อจะลุกขึ้นยืนใหม่พร้อมเดินก้าวไปให้มันคงกว่าเดิม บางครั้งน้ำตาที่รินไหล อาจจะทำให้รอยยิ้มที่หายไปหวนคืนมาอีกครั้ง ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ แม้ในคืนเหน็บหนาวขอเพียงไม่หวั่นไหวแสงตะวันคงจากเราไป แค่ไม่นาน ยังมีดาวพรางพราวให้มองเห็น ในค่ำคืน บนแผ่นพื้นฟ้าสีดำที่ช่วยนำทางให้เรา สุดท้ายน้ำตาคงเหือดหาย และชีวิต ก็จะพร้อมเริ่มต้นใหม่ให้สวยงามอีกครั้ง ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ แม้ในคืนเหน็บหนาวขอเพียงไม่หวั่นไหวแสงตะวันคงจากเราไป แค่ไม่นานชีวิตคนเราย่อมมีทั้งดีและร้าย อยู่ที่ใจของเรามองเห็นความงดงาม ที่มีได้ไหม ยังมีแสงส่องจากทิศตะวันออก สาดไปทั่วแผ่นฟ้าพาให้ความมืดมิดนั้นจางไป โลกยังหมุน ให้เราพบเจอวันใหม่ พ้นค่ำคืนเหน็บหนาวถ้าเราไม่ท้อใจแสงสีทองจะทอประกายที่ปลายฟ้า